สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้อีหล่า
จ้า
กับหน้าปุ๋ยเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามากินตำซั่วผักขี้ริ้วเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า ค่ะ
บอกเลยว่าเผ็ดคักเผ็ดแน่เด้อค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามึงอันยายปุ๋ยแล้วไห้เด้อพี่น้องเด้อผักเครื่องเคียงเราก็จะมี ผักบุ้งเด้อจ้า
เมื่อวานแล้วเพชรปะเนี่ย
ผักบุ้งจีนแตงกวา
จ้า
หน่อไม้จ้ะหน่อไม้ต้มเนาะค่ะแล้วก็นี่แหละพี่น้องผักสลัดอ้อมๆแอมๆนะคะแกมด้วยแคบหมูกรอบๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะมาแซ่บๆนำอีหล่ากับยายปุ๋ยเด้อเอาจวดน่ะ
จ้า จ้า ข่อยเอาแคบหมูก่อนดอก
ข้อยว่าเจ้าไห้แน่นอนวะ ข่อยซดน้ำกันเด้อ
เอาแล้วจ้า
น้ำลายแตกพี่น้อง
โอ้ยบ่แตกจั่งใดมันสิหายก่อนนี่ล่ะ
ตำออกสมหวานเด้ สมหวานนัว เข้มหน่อย สุดยอด ผักขี้ริ้วพลอยๆพี่น้อง
อืม
แมงวันไหม มีเหี้ยนกะหลายแมงวัน แต่เฮ็ดแบบตอนยาว
อืม
ปนตอนสั้น พอจะ เผ็ดเส้นมันจะแบบพี่น้อง
อืม
มาพี่ยายปุ๋ยนี่
เดี๋ยว
เบิ่งพี่น้อง
ไปหามันพออยู่ หา
<laughs> เส้นบักงาเอา
เดี๋ยวข่
เนื้อนุ่มดีค่ะขนาดพี่น้องมึงกัน
อยสิดึงเอาดอก
นี่เด้อน่ะเด้อ
อ้อ เส้นเหนียวตุยๆนี่เลยจ้าบักนะ โอ้ยคนเตี้ยเป็นจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถึง <laughs> โอ้ย สาวดาวเช้านะคะ ห้ามสาวผัวเขานะคุณนอนหลาน สิบอกให้นะจ๊ะ
ยันถือตบ น้องแคบหมูแก้เผ็ดจ้ะ ไปจื้อแบบที่เนี่ย
ทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบของหอดกระดูกพุ่นเด้อจ้านี่ของหอดซ่วงพุ่นเด้อนี่
สม งาม
ซ่วงในได้เด้นี่เบิ่งได้จ้า โอ้ย
หน้าเพิ่นบ่กินข้าวมาก่อนนี่พี่น้อง เพิ่นย่านกินในคลิปบ่แซ่บนะ ออมแห้งไว้บอกหลาน มันเด็ดน้ำดีเนาะเนาะ ผู้เฒ่าเป็นตามัก
โอ้แซ่บอีหลี ข้าวปุ้นนี่กินยามใดก็แซ่บอีหลีเด้อจ้าบ่แม่นว่าย่วงเด้อจ้าเบิ่งนะ แซ่บอีหลี
ทางผู้มากินนั่นน่ะเนาะ
ตื่นขึ้นมาไปเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ข้าวปุ้นนี่จ้ากินได้ทุกยามอีหลี
ซาวใส่น้ำปลาซื้อก็แซ่บแล้วน่ะ
แม่นฮะ ข้อยเป็นแบบนี้แม่แต่น้อยๆไหมล่ะ ข้อยเอาข้าวปุ้นใส่ ข้อยเอาปลาแดกใส่
เออข้าวคั่วบ่
บ่ข้าวคั่วบ่ใส่บ่ใส่แต่บักพริก ผงชูรสหยอดใส่จักหน่อย
นัว
โอ๊ย
แซ่บแฮง
ดึงหูบ่ออกแล้วเนาะ
ซาวข้าวปุ้นเฮาตอน
คือว่าแซ่บๆอะฮะ แซ่บคนละแบบเด้อ
ผักบุ้งจีนนี่ก็แซ่บพี่น้อง
หน่อไม้จ้ะ
มันหื้นหน่อยก็ผักบุ้งมะนาวเนาะน่ะเนาะเพราะว่าแซ่บ
แม่น ม่วนม่วนม่วนเข้าปากเว้ย
สวย
เกี่ยวข้าวแล้วไปพี่น้อง ข้าวเกี่ยวเด้อตั้งนี่เดียวเด้อจ้า โอ้ สาวได้สาวดี
ปีนี้ได้ค่ะว่าหลายพี่น้อง มันแรงแล้วน่ะเนาะ
แม่น
เฮ้ยหญ้าหลาย แคบหมูกินกับอันนี้แซ่บเนาะ
อืม
แก้เผ็ด มันนัวๆกรอบๆ
อืม โอ้ยข้าวปุ้นนี่เนาะ มันสิใส่10มื้อเด้พี่น้อง บ้านนอกก็กินจั่งซี้ล่ะแค่นี้แบบง่ายๆไปง่ายๆมาง่ายๆมีหยังก็แล้วตำบักหุ่งจ้ำยามมื้อเช้าก็แล้ว
แม่นปลาแดกเนาะ
ปลาแดกตอนจั่งแซ่บคัก
แม่น ขอลืมขายของพี่น้องจ๋าเอาคลิปนี้ถาดนี้เด้อค่ะหลาตำด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามือใหม่ฝึกตำนะคะโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษได้พี่น้องเด้อซื้อปลาร้า2ขวดนะคะขนมจีน3ห่อนะคะโปรโมชั่นค่าส่ง11บาทนะคะพี่น้องโอนจ่ายเพียง250บาทเด้อค่ะพี่น้องจ๋าหรือว่าใครจะเอาปลาร้า2ขวดแล้วก็แคบหมู 2ถุงแคบหมู2ถุงด้วยพี่น้องเด้อในราคาโปรโมชั่นค่าส่ง11บาทโอนจ่ายเพียง250บาทเช่นกันด้วยค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ
จ้า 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 ฟ้าวสั่งเด้อจ้า
แซ่บหลายจนลืมขายของ บ่แม่นแต่แซ่บอย่างเดียวเลยพี่น้อง เผ็ดพร้อม อันนี้ยังเผ็ดสู่ตอนที่อันคลิปอันหลากินอันเผ็ดๆแดงๆ70หน่วยบ่ได้ดิน่ะ
จ้ะ
อันนั้นน่ะโอ้ยกินคำแรกหน้าแดงเลย
โอ้บ่ว่าแล้ว
อืม อืม
ฝากสั่งแล้วพี่น้อง น้ำปลาแดกอิหล่าพากิน รสเด็ดบักขนาด นอนตื่นขึ้นตำก็แซ่บ เพราะว่ามันอยากนอนแล้วมันส่วงไปแล้ว
แม่น
ข้าวปุ้นก็ดีน้ำนี่ดีเด้อ เบิ่งข่อยจะต้มมาเบิ่ง
แล้วมีแห้งยาวๆ
สุดเลย
อืม อันเธอคือว่าแม่ป้าสิมานำ อ๋อ แต่ว่าเราบ่มาแล้วล่ะ แล้วพาพ่อกินข้าวอยู่ แมงวันมันเป็นตาซังเนาะ
จับกินก่อนได้นะ
แม่น มันกินได้เอามาขัวแล้ว
<laughs> แล่นบ่ทันมันดอกอ้วนปานใดข่อย
เฮาก็กินหลายอยู่เด้น่าเอ้ย ยายปุ้ยสู้ตายของมัก
ข่อยกินข้าวตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นเนาะ
<laughs> เราย้านเรากินในคลิปบ่ได้
ข่อยย้านข่อยจ่อย <laughs> อ๋อ อ้วนก็ตาหักอยู่ดอก กินบักกะเลย แม่นบ่วิซี่ แม่นบ่วิเซ่ ข่อยเป็นตาหักบ่
เพิ่นฮ้องถามลูก เป็นตาออดตาออดอยู่
<laughs>
อืม
สวัสดีเด้อ
อืม มีแห้งยาวๆ อ้าย เฮ้ย
เป็นจั่งใด มาสดดูแต่มัน
สด ปานบ้าน น้ำก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ตะนับก๋วยเตี๋ยวกับบ่สดดูปานนี้เด้อ
เรามักสดคักน่ะ
เด้อ
มันแบบว่าสดแล้วมันได้รับรสทุกอารมณ์ทุกรสชาติของการตำบักหุ่งแหม แต่ว่าผู้ใดสดบ่เก่งก็
เบิ่งพี่น้อง
สดค่อยๆเด้อ
พี่น้องเอ้ยจะว่าข่อยบ่อิ่มในถาด
มีกองทัพเพิ่ม
นี่กองทัพเพิ่มพุ่น เจ้าบ่
บ่
<laughs>
เอาถึงยาวแคบหมู เรื่องเส้นเนี่ยต้องให้นะปุ้ยอีแม่แล้วก็ วิซี่กินพี่น้อง มีเส้นเป็นกิโลก็เหมือน พอมากินเส้น
ลืมคักๆผัวมื้อนี้ ลืมคักๆพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข่อย
แซ่บก่อนเนาะ
เอามาคำธรรมดาคำตาเหลียกได้พี่น้องเพิ่น
เฮ้ยคนกิ้งเหรอลูก ผักขี้ริ้วเทียนี่แซ่บเนาะ ค่อยดี กรอบเลย ตอนนี้กับประมาณอาจจะ4 โมงแลงหน่อยๆ
เจ้าดีใจบ่
ดีใจเรื่อง
สิไปเรียกอบต.
บ่
เป็นหยัง
ข่อยบ่รู้เลือกไผ
<laughs> อยู่ในใจแม่นบ่
แต่ว่าก็ต้องเลือก เพราะมันเป็นหน้าที่เฮาเนาะ
จ้า
เสียงไผเสียงมันสิทธิ์ไผสิทธิ์มัน
อย่านอนหลับทับสิทธิ์เด้อจ้าไปเลือกตั้งเด้อพี่น้อง
อบต.มันแล้วน่ะ
อบต.
อยากได้แต่ว่าเอาไฟเขามาหน้าเฮาทางหน้าเฮาเนี่ย
ดีไปแล้ว
แม่อื่นไม่อยากได้ดอกหาเอา เอาหน้าเดียวเนี่ยอันที่มันแพงๆเลยล่ะ ครับพี่น้องเนาะ เฮ้ย ข้าไม่ตักงามงาม
เบิ่งข้าวปุ้นข่อยเต้นห้องเดียว <laughs>
มันเด้งพี่น้อง มันเป็นข้าวปุ้นแป้งสด
นี่นาละมันถึงแซ่บ
เวลาเขาลวกใหม่ๆพี่น้องมันคือยังเขาอันข้าวปุ้นบีบใหม่ๆนะจ๊ะมันเด้งดีดีดปัดปัดปัดดูดน้ำดีดน้ำนะเฮิรนนะ สมัยก่อนเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้แหละผู้เฒ่ามันมากินพี่น้อง ว่ามีกลิ่นอับ ว่ามีกลิ่นอันหืนของแป้ง แซ่บ บ่ใส่สารกันบูดจ้ะพี่น้องมีอย.เด้อปลาแดกก็มีอย.ยกเว้นข่อยก็ไม่ใช่ปุ้ยเลยพี่น้องบ่มีอย.
<laughs> มีแต่อ่อใหญ่
เออ ไอ้ใหญ่ <laughs> เจ้าก็คือได้มาไม่ใช่ดีไหม
<laughs> เอ้า มันสั่งมาเยปุ๋ยกับอะไรแล้วมันไม่มีออยเนาะมีแต่อใหญ่แล้วเนาะ <laughs>
โอ้
โอ้แซ่บพี่น้อง ป๊าดสมข่อยอยากคักอยู่ดอกล่ะเอ้ย
แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะมันเนี่ย ถาดหนึ่งข่อยจำเฮ้ย
ซ้ำเจ้ากินข้าวปุ้นผู้เดียว ผมเจ้าอยากอยู่
ตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นเนาะ มัน4 โมงแลงแล้วเนาะ <laughs> ถ้าเขาข่อยก็บ่กิน
เพื่อเจ้าพร้อม
โอ้สาธุนะจ้า
กลัวเจ้าสิตื่นนะ
โอ้ให้มันตื่นเฮาเนี่ย
เอาเมียกูเฮ็ดหยังมาว่าสินะ
ปวด
แซ่บให้
แซ่บแล้วเนาะ
เฮ้ยจนนั่นขี้มูกไหลพี่น้องเอ้ย เฮ็ด
เห็นบ่ข่อยบอกแล้วว่าสู้ข่อยบ่ได้
บ่ได้ ไว้
เป็นไง ไผหายก้อนบัดนี้
สูบปากเลยแบบนี้ เตรียมแสบท้องให้แท้ข่อย แต่ว่าถ้ากินของมาแล้วบ่แสบนี่น่ะ
อ้า สุดยอด
ไม่ไหน
ทางนัว
เส้นเมื่อไรพี่น้อง เหลือแต่เครื่องมาที่นี่
โอ้ยพาคิดดูค่ะ
พลอย
มันนิ่มดีดีนะ
แม่มต้มสุกๆ
ง่ายๆ
ถ้าลวกมันสิหยาบ สำหรับหลานนะ ถ้าต้มสุกแล้วมันสิหยำง่าย บ่คาวพร้อม โอ้หาเอ้ย แซ่บพี่น้อง นี่แหละ กะถือว่า หมดเด้พี่น้องนะเหลือแต่เครื่องมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ล่ะกับยายปุ้ยกะมากินแซ่บๆพ่อให้พี่น้องทางเพจรักขึ้นฮอดแม่ยายปุ้ยถามหาเราหลายอัน
จ้า
<laughs> เอาอันยายปุ้ยแล้วเขากินได้เด้อขึ้นฮอดเล่าก็จัดให้เด้อพี่น้องเด้อไปยืมโตมาพี่น้องจ้ากว่าสิเอามาได้พี่น้องจุดตะโพกไล่หลานหมดเด้อ
จ้า
<laughs> นะคะพี่น้องก่อนห้อยจากกันไปเด้อค่ะอีหล่าฝากโปรโมชั่นแคมเปญค่าส่ง 11 บาทนะคะพี่น้องจ๋าครกนี้ถาดนี้หล่าตำด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินเด้อค่ะสูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวมือใหม่ฝึกตำนะคะแล้วก็ขนมจีน3ห่อเด้อพี่น้องเด้อขนมจีนแป้งสดไม่ใส่สารกันบูดตากด้วยแดดธรรมชาติเด้อพี่น้องเหนียวนุ่มเส้นยาวเส้นอวบนะคะเป็นเส้นดีดไม่ดูดน้ำดีดน้ำดีเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นแคมเปญนี้โอนจ่ายเพียง250 บาทเท่านั้นเด้อค่ะหรือใครที่มีเส้นขนมจีนแล้วเอาปลาร้า2ขวดไปแล้วก็
จ้า
แคบหมูไปด้วยค่ะ2 ห่อเด้อพี่น้อง2ห่อเด้อค่ะในราคาโปรโมชั่นแคมเปญเพียง250
จ้า
บาทเช่นกันเด้อค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจสินค้าไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อีหลากับยายปุยไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า